สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันยามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้ก็สวยแน่อยู่แล้วครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเข้ามาติดตามและชมสันหาเลาะทุ่งนาครับบรรยากาศก็ดีดีครับมื้อนี้ครับผม เอ่อลมหนาวลมหนาวหรือลมฝนก็ไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเป็นลมหนาวครับผมเริ่มโยกแล้วครับผมเย็นสวยสวยครับผมเมื่อนี้ เจ็ดโมงแล้วครับผม สวยเติบแล้วครับ พามากู้บังลั่นครับผมเบิ่งบังลั่นน้ำกันครับผมเป็นเหยื่อเขียดครับผม เหยื่อเขียดตายครับผมพอดีจับมาว่าจะมาใส่เบ็ด เขียดมันตายก็เลยเสียดายก็เลยมาใส่ลั่นถิ่มไว้สองมือแล้วครับผมยังไม่ได้มาเบิ่งเลย เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับผมว่า มีหยังเข้าปะ อยู่ดีมีแห้งมาบังลั่นผม <laughs> เป็นแต่ได้กินมาครับผมเบิ่งเอาแลกกันนะ ป่าเขาอ้อเนี่ยเนี่ยเขียด แต่ว่าเขาไปใส่เบ็ดมันเขาดีมันกิน ตรงนี้นะครับเขียดเน่าก็คือ ตรงนี้มันต้องนั่งหนัก เฮ็ดง่าใหม่ครับผม ใส่ไอ้แผ่นสังกะสีครับ แหลกผ่านไปครับ ยังบ่ได้ผลงาน <laughs> สิบบังครับผม รู้ดักไว้ทางใดเนี่ย เบิ่งกัน บังหนึ่งอยู่นี้ หนึ่งวัน ฟึงฟึงเลยครับ มีโวเนี่ย นี่แต่เขียด ป่าว่าเขานะนี่แต่เขียด งาปกติ อันไปละสองเนาะ สองว่าง เพราะว่าตามหลังมันน่าจะ นี่โตนะ เอ้าฝั่งสามมีครับผม ตัวหนึ่งนะครับ ได้ผลนะครับผม นี่ <laughs> อยู่นะครับผม ตัวหนึ่งแล้วครับหมาแล้วครับผม เขียดนะครับ อืมมีตัวหนึ่งครับผม จะเทคมาให้เบิ่งนะครับผม ถุงยังไม่มีอย่างนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เทคไปเลยครับผม วับลงไป มาแล้วหนึ่งตัวนี่ <laughs> ได้กินแล้วครับผม <laughs> บ่ผิดหวังครับ เนี่ย เนี่ยเขียดสดเขียดสดเขียดตายครับผมเขียดไม่กินน้อยๆนะครับผม ได้ผลได้ผล สิบบังที่ได้โต หลังนี้นี่ โอ้ยว่าเบิ่ง สองมือใส่ถิ่มไว้ โอ้เลยมาหนักขี่รถเข้าไป บางนี้ บางนี้บ่มีนะครับ วางเปล่านะครับผม ไปหลังสุดท้าย อาจจะเป็นหลังที่ห้า <laughs> ตัวเดียวนี่บ่ ยักไงยักโตนะครับเนาะ แบกฟองมาอยู่ สุดท้ายเดี๋ยวเด้อในหลัง นี่ต้องจวดจัดจวดจัดอ่ะอันนี้นะ บอกเขาครับผม ตัวเดียว หาบ้างเลยตัวเดียว นี่ <laughs> อะไรหน่อยตัวหนึ่งหาบ้าง ได้ฟังมาอีกหาบ้างครับผมแนวนั้น เดี๋ยวจังไปรุ่นน้ำกัน รุ่นฟังตรงขามครับผม มากับน้องแดงขั้นเก่านี่แหละครับผม มาละตัวหนึ่งครับปลาไหลครับผม หาบ้างครับ สิได้บ่หาบ้าง เอาเงี้ยเขียดมาลองให้เบิ่งครับผม ตอนมาใส่ก็บ่ได้มาใส่ให้เบิ่งนะ เป็นเงี้ยเขียด ตามหลักผมก็สิมีเงี้ยเขียดมี มีเขียดมีหอยมีปูครับผม อันนี้สิได้ผลแน่นอนครับ ถ้ามันมีโตนะปลาไหลนะ นอกจากมันบ่มีมันบ่มีโต จั่งใดก็บ่เข้า หลังนึงหลังนี้ ว่าผมใส่ไว้นี่แหละ จำบ่ผิด ครับอยู่นี่ครับผม สาวว่าปลาไหลก็เขายากยากก็ยอมรับดีใส่ร้านนี่ แต่ผมใส่ร้านมาเนี่ย ไม่ได้ปลา โอ้มีครับผมมีโตครับ เห็นหางไหมครับ ไหลน้อยครับผม นั่น อืม บ่ รุ่นนะครับผม ตัวที่สองครับผม โผล่ปากมาแล้วครับผม <laughs> ได้การครับผม ตัวที่สองครับ หอยมีหอยเก่านะหอยใส่ตั้งแต่รอบที่แล้วใส่ ใส่หลายๆรอบยังกี่ได้ตัวนึงครับ เทลงไป ลงลง ทุบ ปล่อยแล้วเรียบร้อย สองละ นี่ มาแล้วสองตัวมาแล้ว <laughs> มาแล้วครับผมสองตัว พอได้กินพอได้กินครับผม พอผิดหวังแล้วครับผม เดี๋ยวหาบังเอาบังหอยมาใส่ให้ลองเบิ่งก็ออกมาหอยล้วนๆนะ แต่เข่าปะ นี่ใส่ไปนี้ละนี่แหละน้ำคั้นนี่ละครับผมเป็นฝั่งนี้เป็นคลองน้อย นี่สิเลาะไปนี่แหละครับผมสักสิบยี่สิบบัง บังนึงบังนึงอยู่นี่ครับผม เอาขึ้นขึ้นเทิงอยู่เลย โอ้ว่าเขาบ่ แต่มันตัวแง่ๆไม่ใช่หนักๆครับผม เงี้ยเขาเน่าหมดแล้วนะ เน่าเลยล่ะครับผมเปื่อยแต่ซองมือแล้วเนาะ ไม่มีอย่าง หมุนได้รอบทิศครับผมไอ้ อันนี้ผม ดาบผมเนี่ย ไปผ่านไปพวกเขา ไม่ได้จะมาเก็บ <laughs> ยามก่อน <laughs> พาท่านผู้ชมไปยามกัน เอฟ ซี พาพี่พาน้องมันรุ่นน้ำกันนี่แหละ ได้หน่อยได้หลายก็ยังว่ากันนะครับหลังนะ กันตัวครับผม ผ่านได้ สองหลังที่สามนี่ครับผม ตัวใหญ่ๆเลยบ่ มีนะนี่ มีมันต้องมีหางมีเหืองออกมามีหางมีหัว ผ่านไปสาม สามตัวสอง ผ่านไปแล้วเจ็ดหลัง แปดหลัง แปดหลังได้สองตัว ตรงนี้ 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 สองหลังก็ท่า มา รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกัน โอ้ยตาวะ เขายากเขาซ่าแท้ ตรงนี้นะเบาวิววิวอยู่ มีหางมีเหืองเอียงเลยครับ เงียบ ผ่านไปเก้าหลัง เก้าหลังผ่านไปแล้ว หลังสุดท้าย ท้ายเอาวะเนาะ หลังที่สิบ มาฝากไลค์ฝากแจ้ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนา น้ำครับผม พามาหาอยู่หากินจริงๆแหละครับผมของแท้ครับผมนี่ครับผมแม่นว่าเอามาจากตลาดมาใส่ร้านนั่นนี่ครับผม <laughs> อันนี้หาได้แล้วครับผม เป็นปลาไหลธรรมชาติโดยตรงเลยละครับผมเนี่ย ก็พามาหาอยู่หากินอย่างนี้แหละครับผมเป็นประจำ มันหน่อยมันหลายก็แล้วแต่ ดวงนะครับเนาะ เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำเขาก็บ่รู้ว่า มันมีบ่มีมันสิเข้าบ่เข้า ก็ต้องวัดดวงกันไป ใช่นี่ เสียงนี่ เสียงป่าและเสียงเงียบ เขาเปิดฝาอะไรครับผมเปิดฝาห้ามปลาไหลตัวน้อยๆครับผมมันตัวมันใหญ่ เงียบนะครับผม ไอ้สองตัวสิบบ้องครับผม แค่นี้แหละครับ ตัว ก็ได้พัดครับผม กันหน้าพบกันไหมครับครับสวัสดีครับผม นี่บรรยากาศกับน้ำหลายๆนี่แหละครับผม อยู่สวยๆครับผมปีนี้น้ำหลายหลายกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับสิบปีแล้วครับผมถึงจะจะมีน้ำ <laughs> ถึงจะมีน้ำปีนี้แหละครับผม ปีหกสี่นี่แหละ หาปลาก็หายากแล้วครับผมเพราะน้ำมันหลายต้องถาน้ำลงแล้วครับผมยังคิดได้ ปลาขีดมีหมองใส่หลายนะถ้าใส่เบ็ดช่วงนี้ก็โอ้นกเอียง โอ้นกเป็ดนกเอียงนกอินทรีนกเอียงนั่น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  เจิดอยู่นั่นนะ จากลาเพียงตอนนี้แหละครับผม พอกันนะโอกาสหน้าพอกันไหมครับผม